สวัสดีครับมาแนะนำเกมกดของค่าย Bandai อีกหนึ่งซีรีส์นะครับเป็น LSI เกมชื่อเกม SD Gundam Sengokuden ใครเคยผ่านมือผ่านตากันบ้างไหมครับ ของค่าย Bandai ออกจำหน่ายในช่วง 1991 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่าจะสนุกแค่ไหน Bandai นี่ก็ช่วงนั้นได้ลิขสิทธิ์การ์ตูน หลากหลายเรื่องนะครับเขาก็เอามาลงในเกมกดเยอะอยู่นะครับ มีคู่มือ LSI Game SD Gundam ก็มีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับมีปุ่ม Attack Start ปุ่มเดียวกันมีปุ่มขึ้นกับลง ประมาณนี้ โอเค มาเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ แทแดมโอ้หน้าจอยังสวยอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับให้ผมซูมเข้าไปหน่อยหนึ่ง อันนี้ผมใส่ถ่านไว้แล้วนะครับใช้ LR44 1 ก้อนเท่านั้นนะครับเวลาเปิดฝาถ่านนะครับหาปากกาหรือว่าเข็มเล็กๆจิ้มรูนี้นะครับแล้วค่อยเลื่อนออก อย่าไปดันนะครับเพราะว่ามีตัวสลักล็อกอยู่นะครับส่วนรูนี้ เป็นตัวใส่ตัวแผ่น คั่นถ่านนะครับตอนเวลาเราซื้อมาใหม่ๆมันจะมีแผ่นคั่นถ่านขาวๆครับที่เป็นกลมๆอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับก็เวลาจะเปิดฝาถ่านใช้แค่รูนี้นะครับอย่าไปจิ้มผิดจิ้มถูกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสาธิตวิธีการเล่นกันดูนะครับ ผมซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมดูคร่าวๆนะครับ โอเคมา ลองดูนะครับ เราได้อยู่ด้านซ้ายมือ ตัวนี้น่าจะเป็นกรรมการเป่านกหวีดนะครับ ตัวศัตรูน่าอยู่ทางขวา เราอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านหลังเราน่าจะต้องระวังมันมาแอบฟันด้านหลัง เดี๋ยวลองขออีกทีครับ เริ่ม ปึ๊บ ได้40ลงมาเราก็ต้องรีบฉวยโอกาสก่อนนะครับ ตรงกลาง120แล้วครับ บน160ล่าง น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ระวังด้านหลัง24น่าจะประมาณนี้นะครับ 360แล้วครับ ล่าง กลาง บน เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห โดนข้างหลังครับ เราก็มี3ตัวนะครับ ล่าง กลาง 640 กลาง เฮ้ย โอ้โห โดนฟันข้างหลังครับ เรียบร้อย 720 <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ